พร้อมถ่ายยัง
อืม
ฮะ
ไม่หา
พร้อมถ่ายนี้ยัง
อืม
โอเคไหม
จ้ะ
ไปถ่ายกัน อย่าเพิ่ง นี่มาเร็ว น่าอยากตุยนุยตุยนุยกวนตุ๊ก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  พี่ต้า มาเดี๋ยวจะวาร์ปต้าให้มาอยู่ตรงนี้เลย หนึ่งสอง วาร์ปเข้าไปเลยต้า นี่เราแปลงร่างเป็นเอต้าด้วยนะคะทุกคน แปลงร่างเป็นเอต้าด้วย เดี๋ยวขอลากันนะคะทุกคน ปวดฉี่ ปวดเยี่ยวมากเลย เดี๋ยวรอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ไปฉี่ก่อนไปเยี่ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวต้านี่นี่นี่ มาแล้วทุกคนเราไปซื้อตุ๊กตามา สวยปะไปเยี่ยวเสร็จแล้วแม่ก็พาไปบิ๊กซีไปซื้อนู่นนี่เราอยากได้อันนี้มากๆเราก็เลยซื้อเลย นี่น่ารักไหมทุกคนน่ารักไหมอ้ายจะตกอ้ายจะตกอ้าย อุ้ยขอโทษทีนะทุกคน โอเค เอาขึ้นมาเลยไอ้ ขึ้น โอเค อุ้ยตกอีกแล้ว เอาขึ้นเอาขึ้น อุ้ยตกอีกแล้ว เอาขึ้นเอาขึ้นอุ้ย ตกอีกแล้ว เอาขึ้นดีๆ อุ้ย เฮ้ทุกคนขอโทษทีนะพอดีทำตกไว้ ทุกคนอ่ะ ทุกคนหวัดดีอันนี้เรา